ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ย’ โบว์เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำเราก็มาดูของที่เราสั่งกันทุกคน เราก็สั่งมาจาก พี่เจมเล็กนะครับ เจมเล็กสุดไม่ได้เดี๋ยวถอดสีแดงนะครับ ผมว่า สีน้ำเงินมันเชยแล้วนะทุกคนนะ ก็ เด็กๆก็ใส่กันเยอะนะทุกคนก็ไม่อยากแยกหรอกผมไม่ใส่สีแดงนะไม่แยกหรอกครับดู พวงมาลัยนะ พวงมาลัยป้ายศพเพราะว่าได้บ่
เดี๋ยวนะครับถุงมาบางก่อน
โอ้ แดงเดือดปะ
เย็นแม่เขาจับ
ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แล้วสวนน้ำเงี้ย
เสี่ย’ โบว์เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป หลังจากที่ผมสั่งอะไรมาดูครับทุกคนเข้ามาดูใกล้นะทุกคน มานี่ นี่นะทุกคนว่าอะไรครับ
น้ำไม่กินไม่น้ำไม่ไหน
ส่งถึงผมนะทุกคนก็ไม่ได้แอคนะวันนี้ผมก็จะมาไล่ อะไรทุกคนไล่น็อตแข็งนะน็อตแข็งทั้งคันนะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเราก็มาดูของที่เราสั่งกันทุกคน เราก็สั่งมาจากพี่เจมเล็กนะครับเจมเล็กสุดไม่ได้เดี๋ยวทะลุนะครับมาดู ผมก็ได้สั่งทำเป็นสั่งมาน็อตนี่นะครับน็อตแชงอันนี้มันเป็นน็อตพอตบอกว่า
แม่น
น่าจะเป็นน็อตพอตสีแดงนะครับผมว่า สีน้ำเงินมันเชยแล้วทุกคนนะ
เอ้ยแบบนี้
ก็
นั่นเลย
เด็กๆก็ใส่กันเยอะนะทุกคนก็ไม่อยากแยกหรอกผมไม่ใส่สีแดงนะครับ ก็อันนี้พี่เขาก็แถมสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ ทุกคนสติกเกอร์ แล้วก็มี จุกลมนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจมส์นะครับ อันนี้ก็ได้มาราคา300นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับทุกคนเลย ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ทุกคนคือถ้ามาถอดเลยนะครับ ทุกคน
พี่
มาดูการขันน็อตของช่างครับ
พี่หักแปะ
ทุกคน ไม่แอคหรอกครับทุกคนพวงมาลัยนะ พวงมาลัยป้ายศพบอกว่า
หอยซบ
มันใส่ได้วะ
ผมอะไรสารนั่นเหรอ
พวงมาลัยสารนะทุกคน
เอ้ยงานแต่ง
ฟังงานแต่ง ไม่แอคหรอกก็มาดูงานก่อนไม่ไปตากล้องเข้ามาใกล้มาดูงานนะครับทุกคน
ดูแดงเลย
งานตัวแดงนะครับ <laughs> ไม่ได้แอคหรอกครับอันนี้ทุกคนก็ใส่เป็นสีฟ้าแต่ผมใส่สีแดงทุกคนว่าจะเข้าไหมทุกคน เข้าป่ะ
เอาขันมึงขัน
ใส่เบิ่งห่อ
เดี๋ยวลองซูเปอร์
เขาขันมึงขัน
บอกว่าแล้ว เขาต้องหาถุงมาใส่มันจะเป็นห้อย
เชดโดโคตรได้ป่ะ
เกียร์เขาจับเจ้าปืนจับมาปืนไม่ได้ป่ะ
เขาวะ
โอ้
เขาตัวมึงขันเขาเนาะ
ไม่ได้
มันหนาวอ่ะ
ตากล้องเข้าไปชมดูหน่อยครับทุกคนได้ปะ
เดี๋ยวนะฮะถุงมาบางกัน
โอ้ แดงเดือดปะ
เย็ดแม่เขาจับเฮีย
โคตรได้อะ โคตรได้เลยเอาอยากแปลกต้องแตกต่างนะน้องๆ
เอาบัวเยอะ
เดี๋ยวหาถุงยางกันได้นะถุง
แล้วถ้าอยากจอยล่ะ
มือหิวนะ
หัวมันหนา
นี่คนตอนนี้ช่างดูช่างครับมาไม่ขอก่อนนี่ครับช่างกำลังตัดบ่อนะครับ ทุกคนบอกว่าอะไรนะพี่ต้องตัดบ่อลงใช่ไหมครับมันถึงจะเข้าเป็นทรงนะคนกำลังตัดนะกำลังลำช่างคุณชายหม่ำกำลังลำให้นะครับ
กำลังล่ำ
กำลังลำให้นะครับ ตอนนี้กำลังจัดทรงใหม่นะครับทุกคนใครที่อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับดีมคันนี้ก็ เม้นมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวให้เพิ่งคันถุงเดียวก่อน ถุงพลาสติกเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
อยากรู้ว่าผมทำลูกอะไรดูที่ใต้คอมเมนต์
อุ้ย
อยากรู้ผมได้เงินมาจากไหนดูใต้คอมเมนต์ ผมได้มาจาก
เมื่อกี้
ผมไม่ได้มาจากไม่มีโฆษณาเข้าเลยนะทุกคน
ผมได้จากบาคาร่า
มันจะว่าสปอนเซอร์
ได้มาจากบาคาร่า ก่อนผมไปเดิมพันสมัยใหม่มานะไม่อยากแอคหรอก
ได้จากอีหมวย
นี่นะครับผมวิธีขัด
นี่แม่ถุงนี่ไหม นี่นะครับวิธีขันนะครับกันให้มันเป็นหอยนะครับ เราต้องใช้ถุงพลาสติกเป็นรอยนะครับทุกคน
หยุดเป็นรอยเป็นรอย นี่ครับผม
ไม่อยากแอคหรอกเดี๋ยวเข้ามาลงคันเนี่ย
อยากให้เธออยู่ตรง
นี่นะทุกคนก็ไม่อยากแอคหรอกก็อยากเอา53ไปแดกกัน เนี่ย53ไปแดกทริปภูทับเบิกนะทุกคนรอเลยนะ ตอนนี้แล้วก็ใส่โอ้โคตรงามเหรองามบ่วะในกล่อง มันได้เด้กูว่า
งามอยู่ บ่เห็นว่ะ
โคตรได้เหรอ
อู้นอนขัดอันขาด นี่ครับ
เหลือเหลี่ยมเนาะน็อตแดงเนาะกูขึ้นเล่าใช่ปะ
งามอยู่ทรงเช่งเนาะ
ทุกคนว่าได้ไหมทุกคนเรือ
ทรงเช่งมันเป็นกระแสเนาะ
ถ้าใส่สีเงินก็ไม่เข้านะผมว่าสีแดงมันเข้ามันได้อยู่รถสีแดงน็อตสีแดงอีก
ดูเข้าตากล้องนี่มาดูใกล้ๆข้าง
มันได้อยู่ทุกคนดูขอไกลๆดู เชดโดสุดว่ะเฮ้ย จิตแม่ต้องสุดแล้วจังหวะเนี้ย
ขันต่อเลย ตัวนี้
ก็อันนี้น็อตสีฟ้ามันก็ เราอยากแตกต่างนะก็ไม่อยากได้สีฟ้าก็อยากได้สีแดงนะน้องๆก็เห็นน้องๆคอมเมนต์ว่าพี่ไล่เสียโบครับไล่น็อตพอร์ตทั้งคันเลยนะครับ ผมจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆไปนะครับช่วงนี้ไม่มีตังค์นะครับติดหนี้สล็อตนะครับ แต่ว่าผมจะไล่เป็นน็อตสีแดงนะทุกคน อันนี้ผมก็ซื้อมา รีบไปเฉยนะครับเลยไม่ได้ใช้สีแดงนะ
ราคาเท่าไหร่
แค่พวงอะไรก็กินขาดแล้วไม่อยากไปแอคหรอก มาดูทุกคนรอให้ น้องเสียยุ่งขันคันออกไปก่อนเดี๋ยวกูพาตากล้องมึงจะเพิ่งใส่หน่อยนี่ทุกคน
ครับผม
ไม่อยากแอคหรอกคันนี้มีใครอยากก็จะมาแดกคันนี้เดี๋ยวทำคลิปอยากคันนี้นะอันนี้คันนี้ลูกเท่าไหร่วะของเกิดวะ คันนี้เท่าไหร่กันวะ53นะครับ
53 ชัก5ครับ
53ชัก5นะคนมาดู ปลาเกนนะครับเนี่ย ปลาเกนนะครับแต่ว่าเราสีเมจิกทานะดู53ชักเดิมมือ หมาบักทอกนะ ยังเบายันยัง
โอ้ยเบาไป
โอ้โหช่างมัมพลังเต่านะทุกคนเออใครที่อยากเห็นคันนี้รีวิวก็ เม้นมาเลยนะครับใครอยากเห็นคันนี้รีวิววันนี้ก็รถเสี่ยยี่ก็หลังจากที่ทำคลิปไปนะครับ ที่ล้มนะครับทุกคนเออ
อย่ากัน
ใครอยากเห็นคันนี้ทำอะไรหรือว่าขี่ลงป่านะผมจัดให้เลย นี่คันนี้โคตรสุดอ่ะปื๊ดดูคัดมือนะครับ คันนี้53คัดมือนะทุกคนเลยคัดหลอดคัดหลอด ใครอยากเห็นคันนี้รีวิวก็ เม้นใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับใครอยากเห็นคันนี้นะครับท้ายยืดนะครับท้ายยืดคันเดียวนะครับทุกคน
Okay.
ก็มาดูต่อนะครับช่างเราไปถึงไหนแล้ว
เดี๋ยว ขอฝากไว้นะครับ
ขอฝากครับนี่ครับ
นี่ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาทำคลิปนะครับคันนี้ผมจะทำใหม่ ไปทับเบิกกันครับ
คันนี้ดวนดีมแดงนะครับ
พร้อมดิ
อยากยกดวนดีมแดงนะครับ
เดี๋ยว
โอ้สุดว่ะ
คันนี้เดี๋ยวโดนผมนั่งสองแดงครับ
สุดว่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดือนตุลาครับ
ต้องสุดแล้วต้องสี่วาล์วต้องมาแล้วจังหวะนี้
คลิป เจอกันครับที่วันที่22เดือนตุลาครับทับเบิกกันครับ
Okay.
ใครไม่ไหวก็นอนอยู่บ้านครับ
เฮ้ยใครไม่ไหวก็นอนอยู่บ้านนะ
อันนี้ผู้กาก็อยู่นี่ก็ไปกันหมดนะครับ
สุดว่ะ สุดว่ะ
ธรรมดา
ก็ไม่อยากจะแอบ
มีแต่เสียครับอยู่นี่ครับ
นี่เสียนะเสียยี่นะ
แต่ส่วนผมเป็นเสียขาครับ
เสียยี่ดราม่านะทุกคนเลยดราม่าทีมเฟสนะ
เฮ้ย
ใกล้ๆก็เกิด
ตี
กับหัวได้ไหม
โอ้โหได้เนาะ
เจโซ่ส่งเส้ง
เท่เลยว่ะ
ทีนี้มันก็เต็มกราฟ
ชิโดได้ว่ะเต็มกราฟว่ะสุดว่ะ
แดง
ไม่เบิร์ดอดีไซน์เอาไปใส่เองเหมือน ขั้นขันครับ ดู โอ้รอลื่นปะเนี่ย
เชดโด
เชโดมันลื่นว่ะเบิร์ดไป
โยนี่เมียอัน เนื้อเตะไต่หัวที่ออกเลย
มันต้องถอดท่อออก
เบอร์แปด เบอร์แปดแล้วน็อตนี่เออ
บัวอันนี้
แล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอขันนี้แป๊บเดียวนะทุกคนเลยเดี๋ยวตัดไปตรงนี้ใส่เสร็จนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เราก็จะมัดใส่เลย มัดคอ
เราก็จะมาใส่
โอ้
ทุกคนคือ
มันไม่ได้เลย
เราขันตรงด้านล่างไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันติดท่อนะครับเราก็ได้ทำการถอดท่อเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วขันต่อเลยนะทุกคน ตอนนี้ช่างหม่ำกำลังลำน็อตอันนี้ให้ผมนะครับ
มีคนนอนก็เป็นใส่
มากอย่างเดียว
มากอย่างเดียวครับ
มากอย่างเดียว
ส่งเซ่
รุ่นทรงเสียง
ลองเปิดกันด้วยสลิม
ไม่รู้ส่งแบบ
วิธีควงกุญแจนะทุกคนไม่อยากแยกหรอก ควงไม่ได้เพราะว่าเช็คอยู่ โอ้เชดโดทุกคนทรงอย่างง่ายว่ะ
สลิมก็รักจังประเทศจะพังเลยแม่ แม่ไอ้บัวจะเบิ่งไปได้แม่
เอาหัวหลังใช่
นี่ละโอ้ยโคตรเด็ดนะ
ใช่
เข้ามาดูทรงบอลนะครับ ดูช่างตากล้องดูทรงคนได้นะ
ว้าวน้องคือเบาเถี่ย
ช่างมัมจัดให้นะครับ
เชี่ยไหมกูไม่ได้กำ
อ้าวไม่จอย ไปดิพี่ กูจอยใส่ๆอ้วนเลยพี่
นี่เมียบูกันมันนี่เมียเนี่ยเลือดทอนนี่ตัดเอาแล้วเลือดเขาจำ
อันนี้ครับ
เพราะอะไร
ไม่ก็คือ เนี่ยโครงตัวนี้เราตัดออก
เสียยี่บอกว่าเราตัดโครงออกนะทุกคน
ทรงเชียงเต็มระบบว่า
เดี๋ยวขอเวลาขันสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่ น็อตแข้งมันที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนื้อก็ทุกคนว่า ได้ไหมทุกคนเนื้อสีแดงแดงนะปัดแดงนะ ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะดูงาน นี่เชดโดเป็นไงล่ะทุกคนเนื้อมาดูด้านนี้ครับตากล้องมาดูด้านนี้ นี่นะครับ ไม่อยากจะโม้หรอกก็คนอื่นก็ใส่ สีน้ำเงินนะครับผมก็ใส่แดงนะไม่อยากจะโม้หรอกน้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอ้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไป
Bad girl.